ขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น ไม่ลุก ไม่ลุกเหรอไอ้สัตว์ไม่
อุ้ย
เฮ้ย
ลุกเหรอ
อุ้ย
ไอ้ลอม มึงหนัก
ไอ้เหี้ยโต๊ะจีนแม่งไอเลย
มึงหนักแล้วนะ
มันไม่ลุกอะ
ไอ้เหี้ยแค่กูให้มึงเล่นมึงก็อื้อแล้วนะ
ไอ้เหี้ยมันไม่ลุกอะ
กระจายเลยสัส
มันไม่ยอมลุก กลับมาเลย
แชร์แชร์แชร์
อยากทำอะไรทำเลยครับ
ตก
เฮ้ย
ตกทำไมล่ะตกทำไมล่ะจะตกทำไมล่ะ
ทำอะไรทำเลยพี่หาเสาวอกัน รู้หายไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ฮะมันหลุดในนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน จำได้วออ้าวทำไมเหลือเสาเหล็กวะ
ไหน
จำได้ว่าตกใจ พวงมาลัยตกใส่หัว แล้วมันก็หายไป
น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ น้ำใจเปิดรับสปอนเซอร์
ครับ อีงามไส้เปิดรับสปอนเซอร์นะครับ
ขอวอ
สามารถทักมาได้ที่ inbox
ทุกคนนะ เอ่อ เอ่อจะพูดยังไงดีอ่ะไอ้เหี้ย
เท่าไหร่พี่
ทำอะไรอ่ะ
จะพูดยังไงดีอ่ะ
เดี๋ยวขอปักหมุดก่อน
ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้อ่ะ ก็ปล่อยมันไปมันเล่นอะไรไม่รู้อ่ะ
พี่ดูไลฟ์อยู่ปะดูไลฟ์อยู่ปะ
วอบอกเรียกด้วย
ดูดิดูดิดูดิดูพี่ลอมดิ
ลอมนี่ทำอะไรอ่ะ
เรียกไงเรียก
ฮะ
เรียก เรียกวิญญาณใช่ป่ะ เดี๋ยว
พูดอะไรนะบีพูดอะไรนะเมื่อกี้นะบีพูดอะไรมาพี่ไม่ได้ยินหมามันเห่าดังมาก
บอกว่าดูไลฟ์ด่วนดูไลฟ์ด่วนพี่ลอมเป็นอะไรไม่รู้
หมามันหิวขนาดนี้เฮ้ย อ่ะ
กินแอปเปิ้ลไหม
ก็ดูมันหน่อยดิไอเบียร์ดูมันหน่อยดูมันหน่อยดูมันหน่อยดูมันไปก่อนดูมันไปก่อนดูมันไปก่อน
กินแอปเปิ้ล
ดูอยู่
คือดูอยู่ แปลกมากตอนเนี้ยแปลกมาก
ลอมเล่นอะไรอ่ะ
เห็นอะไรวิ่งเข้าข้างหลังไอ้รางไอ้ไอ้ไอ้รอมอ่ะ
เฮีย
เหมือนมีอะไรวิ่งเข้าหาไอ้รอมเมื่อกี้เนี่ยด้านหลังเมื่อกี้เนี่ย
ดู
อะไร
ไหน
ด้านหลังมันกระดูกที่มันกินนะ
เอ้
เฮ้ย
ย
ไอ้ลอมเฮียไม่เอาแบบนี้
หยิบหยิบเข้าปากอีกแล
เฮ้ย
้ว
พี่ลอม
เฮ้ยไอ้ลอม
เฮ้ย หยิบกระดูกเข้าปากอีกแล้วอ่ะ
มึงอยู่ใกล้ๆมันนะมึงห้ามมันหน่อยดิล้อมไอ้ไอ้ไอ้จ็อกเกอร์มึงห้ามมันหน่อยดิ
อืม
ห้ามมันหน่อยห้ามมันหน่อย
เฮีย ล้อมไม่เอา
พี่
ไอ้สัตว์มึงรู้ตัวมั้ยนี่เหี้ย
บ้าวะเนี่ย
เอาตุ๊กตามา
แดกกระดูก
มึงถุยออก
เรียงแล้วก็เอาห่อกระดูกเอา
ถุยออก
พวงมาลัยมาพัน
ถุยออกอย่าเคี้ยว
เคี้ยวกระดูกเล่นแล้วกู
ไอ้ไอ้ลอมไอ้สัตว์
พี่ล้อม
เอาดีๆ
อืม
เหี้ยเคี้ยวไม่เคี้ยวลูกบอลเลย
มันน่ะคุยกับมันรู้เรื่องมั้ยน่ะ
พี่พี่เป้ลองเรียกเขาดิพี่เป้เรียกดิ
มึงรู้เรื่องมึง
พี่ล้อม
มึงรู้เรื่องไหมเนี่ยไอ้ลอม
พี่ล้อม พี่ล้อม
อืม
รู้เรื่อง
อืม
รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่
รู้เรื่อง
ถุยออกเพื่อน
กินเข้าไปทำไม
เคี้ยวเป็นหมากเลย
ถุยออกถุยออก ถุยออก
ถุยแล้วไง
เก็บเถอะ
มีสติพี่
เก็บเถอะ ไอ้เหี้ยอย่างนี้ไม่เอาแล้วนะ ไม่ดีลอม เป้เก็บเป้เอากระดูกเก็บที่เป้
ฮะ
นี่ไว้นี่แหละ
เอา เอาไม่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 ดีเก็บเถอะ เป้ บีเก็บเถอะบี
อืมเป้เก็บดีใกล้ๆอ่ะ
ไม่งั้นหมดหมดห่อแน่เลย
โหไม่ได้อยู่ใกล้เลย ใครอยู่ใกล้พี่เบียร์เก็บเองดีอยู่ใกล้อ่ะ
เก็บดิ เออพี่อยู่ใกล้สุดอะเก็บดิ
พี่เบียร์อยู่
อุ้ย เอ้า
เป็นเหี้ยเหรอพี่กูร้องอะไร
เฮ้ย
ไว้นี่แหละ
อะไรวะ
เก็บดิ
งง
พี่เก็บดิเหี้ยใครจะไปเก็บ ไอ้สัตว์อาการหนักแล้วพี่ล้อม
บีบอกวอบอกเฮียดิบี
พี่ดูพี่ลอมดิพี่พี่พี่ดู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  ไม่ไหวนะแบบนั้นไม่ไหวนะ
เฮ้ยไอ้
อะไรอ่ะ
พี่เบียร์
ไอ้เป้เก็บเก็บเหอะเฮียไม่เอาอย่างงี้ไม่ไหวว่ะ
เดินเส้นทางนี้ก็เดินที่สุด เย็บนี่
ไอ้หลอมบีบอบอกเฮียดิ
ไอ้สัตว์อร่อยแคลเซียมสูงเป็นไงพี่
มันกินอีกแล้ว ไอ้หลอมไอ้เหี้ยเข้าตัวนะมึงไอ้สัตว์ไม่ใช่เรื่องเล่น
เดี๋ยว เรียกหลอมเนี่ย
เฮ้ย เสียงใคร
สัตว์ออกไปดิ
เสียงเด็กเสียงเด็กเสียงเด็ก
ออกไป
ไม่ออก
บีวอนี่บีวอนี่ บีบีวันนี้ก่อนบีวันนี้วอนี่วอนี่
บอกว่า
อืม
บอกให้ออกไป เนี่ย มีเสียงคนแก่ร้องเลยวะ
เอาไหม
คาถาเต็มเลยนะฮะบทนี้
ตัวเดียว
ธรรมะ
พอแล้วลอม
นิ
ไอ้เหี้ยมึงรู้ตัวไหมเนี่ย
ยา มะสุตัง เท
อืม
ลัมเมสุตัง เอกัง
ลอม
สมายัง ภควา โอ้ ยื่นให้แดกกันด้วย
ไม่เอาลอมเหี้ย ทิ้งไป
ไม่ทิ้ง
บีลอง
อืมไม่เอา
มึงรู้ตัวไหมเนี่ย เอาจริงๆมึงรู้ตัวไหม เออมันไม่ใช่ของเล่น กูเก็บนะ กูเก็บ
ทำไม
เก็บเถอะ
ไม่เก็บ
ไอ้เหี้ย
ลองดู
ไม่เอาไม่เอามันไม่ดีไอ้ลอมไอ้
มันเปรี้ยว
เปรี้ยวเหี้ย
เหี้ย เด็กๆดูอยู่
หาย
ด่วนๆเลยด่วนๆเลยด่วนๆด่วนๆ
มันเปรี้ยว
เด็กๆดูอยู่
มึงคิดว่ามาดันเนี่ย
เฮ้ยเปรี้ยวเฮ้ยมันเปรี้ยวๆ
อะไร
เปรี้ยว
ไม่เอามึงถือนี่ไงอ่ะ
ด่วนๆเลยนะด่วนๆเลยนะตอนนี้ ที่เรามีอาการแปลกๆเอากระดูก
กูเฟี้ยงนะ
เคี้ยวกระดูกกินเอ้ยอย่าอย่าหลบมาทางนี้สิพี่เบียร์
เอากลับมา เอากลับมา
ไปทางอื่น
กูเฟี้ยงจริงนะ
เฮ้ย
ลอม
เอากลับมา เอากลับมา
เคี้ยวคือเขาว่า
เอากลับมา
ตอนนี้ที่เรามีอาการแปลกๆหยิบกระดูกเคี้ยวเข้าปากคือลงคอไปตั้ง
มึงรู้ตัวไหมเนี่ย
เอากลับมา
หลายที
ถามมาถามมาเลยกูว่านะ ไอ้เบียร์มึงถามเลยว่าอยากได้บุญเปล่าอยากได้บุญเปล่า
ไม่ตอนนี้เขาเป็นพี่รอมอยู่นะ
มันก็
แต่ยัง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 เรียกยังไงนี่อยู่นะ
ก็เป็นลอมอ่ะ
ไม่ตอนนี้ยังเป็นพี่รอมอยู่นะเรียกก็ยัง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 ขานอยู่นะ
ก็ลอมอ่ะ ลอม
เอากลับมาวาง
อีงามไส้ค่ะเพจอีงามไส้ไลฟ์ตอนนี้เลยอีงามไส้ หยิบกระดูกเข้าปากตัวเองเคี้ยวเคี้ยวกลืนลงไปมีที่ไหนเขาทำกัน
เอากลับมา
เฮ้ย เก็บนะลอม เฮ้ยไอ้ลอม
อุ้ย อีกแล้วเหรอ อยากได้บุญไหม
อยากได้ทำบุญไหม
ไหนอ่ะ อุ้ยกระดูกอยู่ในปากเลยอ่ะดูดิทุกคน
ทำบุญให้เอาไหม ทำบุญให้เอาไหม
เอากระดูกเคี้ยวกินอ่ะอุ้ยมันเคี้ยว
ทำบุญให้เอาไหม ทำบุญให้ทำบุญกันไหม
อุ้ย
ไอ้ลอม
เจ๊หยุดค่ะวันนี้เจ๊หยุดเนาะ อีงามไส้ค่ะในแฟนเพจ Facebook โอ้โห เขาบอกมีเด็กอยู่ข้างหลัง ข้างหลังพี่หรอก โอ้โหเห็นเหมือนตอนที่เฮียบอกเลย ว่ามันเหมือนมีเงา
เออบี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 มีจริงบีมีจริงเป็นเงาเลยบีบี
ออกเถอะ
ใช่ไหม
เป็นเงาเลยเป็นเงาเลยตรงข้างถังสีน้ำเงินน่ะ
ออกเถอะ ไอ้เหี้ยแบบเนี้ย
ใช่ไหมเขาบอกเห็นเด็กอยู่ข้างหลัง หนึ่งพันสามร้อยท่านนะคะ
ใช่ปะเนี่ยพี่
ในเพจอีงามไส้ตอนนี้เลยนะคะตอนนี้เลยตอนนี้เลย
พี่เบียร์ พี่เบียร์ใช่ปะเนี่ย
ยอม
โอ้โหสัตว์นิดเดียวเฮีย
อุ้ย อุ้ยเอามาทำไมอ่ะ
กลับบ้านกันเถอะลอม
ไปก่อนเลย
ไปเถอะลอมไป
เล่นตุ๊กตาเฉยเลยอ่ะ
วอบอกเฮียดิ นี่ไม่ไม่ไหว
อีงามไส้ค่ะอีงามไส้อีภาษาอังกฤษ แล้วก็ งามไส้ภาษาไทยในแฟนเพจ Facebook หยิบอีกแล้วค่ะหยิบอีกแล้วหยิบอีกแล้ว
ตอนนี้อยู่นี่นะ
มันเศษมันหกอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่เอาล้อมไป
หยิบกระดูกเข้าปาก
ไป
ไปออกก่อนเถอะล้อมอ่ะ
เศษมันร่วงอยู่
ล้อมไปออกเถอะไป
ดูในมือดูในมือดูในมือ หยิบเข้าไป
ล้อม
แฟนเพจเฟซบุ๊กอีงามไส้อีภาษาอังกฤษงามไส้นะคะเอาแล้ว
มึงรู้ตัวไหมล้อม
เฮ้ย หนึ่งพันสามร้อยล้านก็ไม่ดูเร็ว เฮ้ยทำไมมีแต่คนบอกว่าเขาเห็นเด็กอยู่ข้างหลังวะ
ป่านเปล่า ไอ้เป้มึง
เฮียก็เห็นนะ
มึงลุกทำไมอ่ะ
เฮียอะไรแต่หลังวะ
เฮียดูไลฟ์อยู่เฮียเห็น
มึงลุกทำไมอ่ะ
อะไรแต่หลังเฮียพี่เบียร์ไอ้สัส
เฮ้ย
อะไรแต่หลังผมอะ
อะไรวะ
ล่วงมาแล้วมั้ง
อะไรอ่ะ
งู
อะไร
บีมันมีแววตาด้วยนะบีมันมีแววตาด้วยนะตรงข้างเหมาะเลยถังสีน้ำเงินไปอ่ะ
มั้ง
เออก็ไม่รู้ มีคนเห็นเยอะเลย
เฮ้ย ไอ้ล้อมไอ้ล้อม ไอ้ล้อมยิ้มให้ใครอ่ะ
หนู หนู ไอ้หนู ไอ้หนู อ๋อยังเป็นพี่รอมอยู่
มันยิ้มอีกแล้วมันยิ้มอีกแล้วอ่ะ
ยังเป็นพี่รอมอยู่ ยังเป็นพี่รอมอยู่
ออกเถอะล้อมไป
แปลกมากใช่
ไปกูพาออกไปล้อม
อุ้ยใส่กระดูกเต็มเลยอ่ะ
เศษกระดูกหรือเศษม้า
ไม่รู้อ่ะมันปนๆกันอ่ะ
กระดูกก็อยู่นี่
มันเมื่อกี้เขาก็วางไว้ตรงนั้น
กระดูกก็อยู่นี่
เด็กอุ้ยใช่เหรอ อ่ะเดี๋ยวซูมให้ดู เด็กคน
ไอ้หนู โอ้โห
นี่ อยู่ตรงนี้เหรอเขาบอกอยู่ตรงเนี้ย
เป้ดูดิมีใครปะ
มี
ใคร
ไป
เป้ดูดิ
ไม่เป็น อืมกลัวเลย
เราออกเหอะปะกูพาออกไป
ไปกลับเออกลับกลับกลับ ตรงนี้มันเป็น
ไอ้บีบี
มี
อะไร
บี เราอ้าปาก คายทิ้งถุยถุย ถุยถุยทิ้งถุยทิ้ง
กินกระดูกเข้าไปเฉยเลยอ่ะ
ถุยทิ้ง เพื่อนถุยทิ้ง
เคี้ยวเป็น
ถุยทิ้งไอ้ล้อม
ลูกอมเลย ไปดูทำปากเหมือนเด็กเลยอ่ะพี่
ถุยทิ้ง
พี่
คาย
คายออกมาอย่าไปคิ้วสกปรกกินกระดูก โอ้โห
ถุยทิ้ง
อุ้ย
แหลกแล้วเฮีย
ไปกูพาออกดีกว่าไป
ออกเถอะออกเถอะ
ลองไปเถอะไป
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เป้สัตว์เด็ก
ไอ้หนู
ไอ้เป้
มึงออกไปดิ
แทงแทงไอ้เป้ดูแทง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลอมลอม
เฮ้ยมันเห็นแววตาอะไรเมื่อกี้
ไอ้ลอม
ไม่มีใครเห็นปะ
ไอ้ลอมไอ้ลอม ออกเถอะปากูพาออก
ไอ้หนู
อุ้ย
ลอมออกเถอะลอม
ไป
ไอ้ลอมไอ้เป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 ้มันออกก่อนเป้มันออกเหอะ เป้มันออกเหอะ
ไปพี่
เฮ้ยออกเถอะว่ะ
ออกไปก่อนเดี๋ยวกูตามไป
ไปออกออกด้วยกันไป ออกด้วยกัน
เดี๋ยวตามไป
อืม
อุ้ย TikTok ไลฟ์ TikTok
ออกเหอะ
ไลฟ์อยู่ที่อีงามไส้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อีงามไส้นะเดี๋ยวตอนนี้หนูจะลงไลฟ์แล้วนะคะเดี๋ยวอีจะ พาพี่พาพี่พาพี่ ขอลงไลฟ์ก่อนนะคะอีงามไส้นะคะอีงามไส้
เสียงเด็ก เสียงเด็ก
หยิบกระดูกอีกแล้วจ้า
จากช่องนี้
พี่
เข้าอีกแล้วอ่ะ
พี่ พี่โยนเข้าไปตรงนั้นเหรอเอาไปซ่อนเลย เอากระดูกไปซ่อน
เชี่ยพี่เบียร์โยนไม่ใช่หิน
นี่ก็หอม เข้าไป เล่นไหม ไม่ทำเลยอ่ะ
เฮียออกเหรอวะ
ไปไปไป อีงามไส้นะคะแฟนเพจ Facebook ตอนนี้เลยอีงามไส้อีงามไส้ใช่ค่ะอีงามไส้
ของมากพี่
ไปในนั้นน่ะมันเข้าทำอะไรในนั้นน่ะ
เล่นเล่นมันเล่น เล่นหมา
เล่นมา ไอ้เหี้ยพี่ล้อมเล่นมาไอ้สัส
ไม่เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พี่เบียร์พี่ล้อมเล่นมา
พี่เอาลอมออกคือวะ
โอ้ย ไปแล้วนะไปแล้วนะ
วะบอย
พี่ล้อม
อีงามไส้ค่ะอีงามไส้ไปแล้วไปแล้วทุกคนแฟนเพจ Facebook นะคะ
เอาไงอะพี่
ดึงออกเลยดึงออกเลยไปลากออกลากออกเลย
ผมว่าเขาเคี้ยวน่ะถ้าเขาเล่นมา
ลากออกเถอะเฮียเดี๋ยวมันจะไปใหญ่ ลากมา
ไปพี่ กลับบ้านเรา อืม
ลอมกลับนะลอม
อะไร มา เร็ว ดื้อจริง
มึงรู้ตัวใช่ไหมลอม
อืมคุยเฮียอะไรวะ ไป
รู้ตัวรู้ตัวออกไป
ไป
รู้ตัวกลับ
กลับ
พี่เอาไปด้วย
ดึงออก บีดึงออก
เฮ้ย เสียงเด็ก
หลัง
เสียงเด็ก
หลังใครมีใครวะ
เสียงเด็ก
หลังแฮง
ไปเหอะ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 ไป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 
เริ่มมีอะไรแปลกๆมาแล้วนะ
พี่เอา พี่แยก
กูถือให้กูถือให้กูถือให้
จริงนะไอเบียร์เสียงเด็กจริงนะ
กูถือให้กู
ไม่มีไม่มี
เบียร์
ถือให้
พี่
เสียงเด็กจริงนะ
เป้จับไป
โยนเข้าไปข้างในนั่นเลยพี่ไป
พี่
ไป
พี่
กลับเถอะล้อมไปไม่เอาไม่เอาไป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  สองร้อยสี่ร้อยกดไลค์กดแชร์กันนะไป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 จับไว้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 
ออกไป พี่
เอาออกไปลากออกไปเลย
รอดแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
เฮีย อะไรไป ไป
วอบอก
ยกไป
วอบอกวอบอกเอาทีมงานมารับเอาทีมงานมารับ
เฮ้ยไม่ใครเดินไอ้เหี้ย
หมา
ใช่เหรอ
หมา
หมาหรือหมา
มา
ทีมงานทีมงานทีมงานเข้ามารับพี่เราหน่อย
บอกทีมงานมารับ
ให้ทีมงานเข้าไปแล้วให้ทีมงานเข้าไปแล้วให้ทีมงานเข้าไปแล้ว
เฮ้ยล้อม
ไม่มีพี่ไม่มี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 
เฮีย
ไอ้ซอยผมลุก
ไอ้บีเอ้ยขนลุกเลยสัตว์ ไอ้เฮีย
อะไร
ล้อม ไอ้เป้มานี่ก่อน ไอ้เป้ เฮ้ย
เก็บของซ่อน
ล้อมล้อม ไอ้ล้อม ไอ้ล้อม เฮียขนลุก บีไอ้ไอ้เป้มาจับออกดิ
อะไรอ่ะ
ไปพี่หลอม เฮียเมื่อกี้เล่นมา
ออกออก ทีมงานเร็วๆบอกทีมงานเร็วๆ
ไป
ทีมงานแล้วทีมงาน
เฮ้ย
นั่นน่ะไม่ใช่เสียงไอ้รอมันนะเฮ้ยไม่ใช่เสียงไอ้รอมันนะ
ไม่ใช่ไงไม่ใช่ไม่ใช่ไงไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยดูหัวเราะใหญ่เลย
ไอ้สัตว์ขนลุกว่าหัวเราะ
เฮ้ย
มันมีเสียงหัวเราะเสียงเด็ก
ได้ยินเสียงหัวเราะ
ไม่เอาเราไม่เอา
พี่ล้อม ไป
ไปไปไปออกออก เราออกทีมงานมาแล้วทีมงานมาแล้ว
เฮ้ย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 เฮียอะไรเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ไอ้เป้จับไว้ดิเป้
เฮียพี่ไม่จับอ่ะ
กูกันไม่อยู่
มาไอ้เฮียอะไรวะ
ไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
มันจะมุดมันจะมุด
ไม่ไหว
มา
หลอมไอ้สัตว์
ไม่ไหวแล้ว
หายอยู่นี่ยันเช้าอ่ะ
ไอ้เนี่ยเล่นไม้ทีเดียว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไอ้หลอม
ไม่เป็นไรอะ
เฮ้ย
เฮีย
ไป น้อง
พอเหอะพอเหอะไปบี
พี่
ไปเถอะไปเถอะไปไปไปเอาเอาออกไปก่อน
พี่ล้อม
เอาออกเอาออกเอาออก
อุ้ย
อุ้ย
เฮียกระเด็นสัตว์ ไปไปไปออกเหอะวะบีไป
ทุกคนไปแล้วฝากด้วยนะคะ
เป้พาออกก่อนนะ เดี๋ยวกูอยู่คุยบีก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาไม่ยอมออกว่ะ
ไปไปออกไปออกไปเอามันออกให้ได้เอามันออกไปเลยออกไปเลยเอาออกไปเลย
พี่ล้อม เฮ้ยอะไร
ออกไปเลยออกไปเลย
สว ไปกู ไป
เฮียคนลุกหัวเราะ
สลามไปพี่ไอ้ห้วยอยากอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพี่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเด็ก ไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว
ผมบังเอาตัวไปบังรูมันจะมุดเข้าไปกินอย่างเดียวเลย ไม่รู้ว่ามุดไปเล่นหรือไป อะไรไม่รู้แต่ไม่สมควรทำนะกินแบบนี้
พี่กองดูด้วยนะพี่กองดูด้วยนะเขากำลังเดินไปแล้ว
โอเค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 
เฮ้ยหัวเราะใหญ่เลย โอเคทุกคนฝากด้วยนะคะอีงามไส้เปิดรับสปอนเซอร์และเพจในเครือทุกเพจของเรานะคะทักมาสอบถามได้นะคะอีงามไส้นะคะทัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ได้ไหมนะ
ไปดีกว่าพี่ไปแล้วไม่ไหวตรงนี้แม่งมีเสียงเด็กว่ะ
นี่เรื่องหัวเราะ
อยู่สองคนไม่ไหวนะ
ไปดูดิไปดูไปดูไปดูมันก่อนไปดูมันก่อนเบียร์
มันไปเลย
ไปแล้วไปแล้วเดินไปแล้วจะถึงกองแล้วมั้งน่ะ
ไป
เอายังตกน้ำแล้วมั้งน่ะ
ไป ไป ลอม
ล้อม
เดินหน้าไปหนึ่งไปไป
ยังไม่เห็นนะ
เดิน
นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยเดิน
อยู่ตรงสะพานตรงสะพาน
เฮ้ยระวังตกน้ำเฮ้ยระวังตกน้ำล้อม
เฮ้ยกลัวเขาจะตกน้ำอ่ะ
ไอเบียร์มันไม่ยอมไปอ่ะ
ไปไป
ไป ไป
ฝากด้วยนะคะอีงามไส้เปิดรับผู้ใหญ่ใจดีและเพจในเครือทุกเพจทักมา
เฮ้ย
ที่ข้อความเพจได้เลยนะคะ
เฮ้ยโอ้ยว่ะ
หรือ add ไลน์หน้าเพจได้เลย
ไป
โอเคทุกคนไปแล้ว
เปิดรับ ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะอีงามไส้นะฮะ
เจอกันพรุ่งนี้
คนป่วนผีด้วยนะฮะ
เงียบปาก เฮ้ย
หลายๆเพจในเครือนะคะเจอกันพรุ่งนี้นะคะ TikTok มัดรวม
เงียบ เงียบ เฮ้ย
นี่
มีต่อไหมเนี่ยเบียร์เรามีต่อไหมเบียร์
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วไม่มี
เฮ้ย
เงียบ
แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย หัวหมายเหรอ
ไป
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยเหี้ยปลาพี่บอลปลาแตกไอ้สัส
TikTok มัดรวมนะคะสองเฮ้ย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 
เฮ้ย ไอ้น้อง
ไปแล้วไปพี่ไปเถอะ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 
เหี้ย ไป
ติ๊กตอก
เฮ้ยไอสัตว์ที่หลอมไอ้เหี้ย
ไอ้โดนกระเด็น
ไอ้ลอม ไอ้ลอม
ไอ้ล้อม
ไอ้ลอม
เฮ้ย
ไอ้ลอม
เอาให้อ่อนเอามันไปดี
กูเอามันออกไปแล้วมันไม่ออก
เฮ้ย เฮีย พรุ่งนี้ TikTok มัดรวมสองทุ่มครึ่ง ครับผม
เจอกันนะคะเวลาเดิมสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปโอเคไปแล้ว
เฮ้ย
ต้องไปดู
เนี่ยใครหัวเราะ
ต้องให้พี่เบียร์รีบไปจับพี่รอแล้วไปโอเค
ไปไปไปเฮ้ย
ไป